สวัสดีครับ ผมนายปัณณวรรธ ศรีจันทร์รหัสนิสิต 6610501122ผมจะมาพูดเกี่ยวกับโค้ดในการบ้าน 6.7 นะครับ ก็คือการแสดง 7 segment โดยนับค่าจาก 0000 จนถึง 9999 นะครับ โดยใช้ timer 1 กับ timer 0 นะครับ อย่างแรกนะครับก็จะทำการ define ให้ seg เท่ากับ R17 นะครับเพื่อความดูง่ายนะครับ เป็นการบ่งบอกว่าอันนี้เป็นของตัวของ segment นะครับ 7 segment นะครับ แล้วก็ทำการ set count t 0เท่ากับ 240 นะครับ แล้ว set count t 1เท่ากับ 49,911 นะครับ240 มาจากในตัวของที่ timer 0นะครับ จะเป็นตัวของการนับนะครับกับการเลือกตำแหน่งนะครับ คือหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักพันนะครับในการสแกนค่านะครับ อันนี้จะใช้ในรูปแบบของ8 บิตนะครับหรือก็คือรองรับได้คือ 256 นะครับ ก็หลักการคำนวณนะครับ อย่างแรกก็เอาค่าของ timer overflow นะครับหรือก็คือค่าที่เราต้องการนะครับก็ 0.001 นะครับก็คือ1 millisec นะครับ ค่าที่เราต้องการให้มันวนนะครับคือ1 millisec นะครับ แล้วก็ใช้frequency นะครับอยู่ที่ 15625 ครับ อันนี้ก็มาจากตัวของ 16 เมกะเฮิรตซ์ส่วนด้วย1024 นะครับ คือใช้ f ตัวเดียวกันนะครับ แต่ว่าต้องการให้ทำการสแกนอยู่ที่สแกนแต่ละหลักอยู่ที่ใช้เวลาประมาณ1 millisec นะครับ แล้วก็ทำการคำนวณ 8 บิตนะครับ 8 บิตคือรองรับ2กับ8คือ256นะครับ เอา 256 ลบกับไอตัวของ 0.01 0.001 คูณกับ 15,625 นะครับ ก็จะได้ค่าเขาที่เราต้องใช้ในการสแกนออกมานะครับ ก็คือ 240 นะครับ แล้วก็ในส่วนของ timer 1ครับ เหมือนกับข้อก่อนหน้าเลยครับ ก็คืออันนี้ครับก็มาจากตัวเดียวกันครับ ก็ 16 เมกะเฮิรตซ์ส่วนด้วย 1024 นะครับ แล้วก็ไอตัวเขาก็มาจาก 1 ส่วนด้วย 64 0 0 0 0 0 ตัวนี้ ก็ตัวนี้มาส่วนกับอันนี้เป็น time แล้วก็เป็นเขาอันนี้ไม่เกี่ยวนะ ก็จะได้เขาออกมานะครับ ก็คือ f frequency time domain timer ก็เท่ากับเขานะครับ ก็ใช้ตัว starter อันนี้เป็น 16 บิตนะ16 บิตรองรับอยู่ที่ 65,536 นะครับ แล้วก็ลบด้วย 15,625 ที่เราต้องการครับ ก็จะได้ timer แล้วก็ได้ start เขาออกมาที่ 49,911 นะครับ ในการรันนะครับ อันนี้กำหนด 49,911 เพื่อให้เกิด timer overflow ในการนับค่าอยู่ที่ 1 วินาทีนะครับ ส่วนในการสแกนอยู่ที่1 millisec นะครับ นี่คือรูปแบบการคำนวณนะครับ อันนี้ของ timer 1 นะครับ อันนี้ timer 1 อันนี้ timer 0 นะครับ ไปดูที่ตัวโค้ดต่อนะครับ อันนี้ก็สรุปแล้วก็ทำการ scan ที่1 millisec แล้วก็ทำการนับค่าใช้เวลาอยู่ที่ 1 วินาทีนะครับ แล้วก็ dot segment นะครับ dot org jump reset นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นของ timer 1 0คูณ28 แล้วอันนี้ก็เป็นของ timer 0อย่างแรกก็คืออัปเดตค่านะครับ ก็ทำการอัปเดตแต่ละหลักนะครับ อย่างแรกก็หลักหน่วย แล้วก็ทำการเพิ่มค่า ก็กลายเป็นหลักสิบนะครับ แล้วก็ไปหลักร้อยนะครับ แล้วก็ไปหลักพันครับ แล้วเมื่อครบหลักนะครับถ้าวนทั้ง 4 หลักแล้วนะครับ ก็จะไปเข้าสู่ที่ end update ครับ ก็จะหยุดการอัปเดตนะครับ ก็จะทำการแสดงผลนะครับ ของแต่ละหลักนะครับ ทั้ง 4 หลักนะครับ แล้วก็ RETI อันนี้จะเป็นตัวแสดงผลนะครับ ก็ put R16 ครับ REG ใส่ไปใน R16 ในรูปของ IO นะครับ แล้ว put R16 เก็บมาใช้ใหม่ครับ อันนี้ก็เซต0ครับ เป็น timer ปิดการทำงานของ timer นะครับ แล้วก็โหลดแบบว่าโหลดไอตัวของ address นะครับ เข้า R16 นะครับ แล้วก็ compare 0นะว่าเป็น first seg นะครับก็คือ seg ก็ตำแหน่งที่ 1 แล้ว compare 1 แล้วก็ไปตำแหน่งที่ 2 compare 2 แล้วตำแหน่งสุดท้ายก็คือตำแหน่งที่ 3 compare 3เอ้ยตำแหน่งที่ 3 นะแล้วก็ fourth seg ครับคือตำแหน่งที่ 4 ก็โหลดค่าเข้า port K นะครับ port K ใช้ในการบอกตำแหน่งนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นตำแหน่งที่ 4 นะครับ เมื่อกี้ตำแหน่งที่ 3 ครับผมพูดผิด อันนี้ตำแหน่ง3อันนี้เป็นตำแหน่งที่ 4 นะครับ แล้วก็จำไปที่จบการแสดงผล end seg ครับในส่วนของ first seg ครับคือตำแหน่งแรกครับ ก็จะทำการโหลด 0b110 นะครับ เข้าสู่ R16 ครับ แล้วก็แสดงผลที่ port K นะครับ แล้วก็เก็บในรูปของเก็บ address รูปของ 1 นะครับ เข้า seg นะครับ แล้วก็ทำการ call output แสดงผลที่ call output อันนี้ก็เป็นของตำแหน่งแรก นี่ก็ตำแหน่ง 2 นี่ก็ตำแหน่ง 3 แล้วก็ตำแหน่งสุดท้ายแล้วก็จบนะ แล้วเมื่อครบ 4 หลักแล้วนะครับ ก็จะทำการวนลูปไปที่ 0 ใหม่นะครับ ก็คือโหลด 0 นะ แล้วครบ compare 4 ตำแหน่งแล้วก็โหลดที่ 0 ใหม่ แล้วก็ skip timer 0นะก็ call initial timer 0 pop R16 R16 เก็บแสดงผลอยู่ที่ SREG รูปของ IO แล้วก็ pop R16 RETI นะครับ แล้วก็ reset นะครับ ก็จะทำการโหลด Set initial value หรือค่าเริ่มต้นอยู่ที่ 0 นะครับ แล้ว R16 เข้าสู่ 4 R16 เข้า T R16 เข้า 2 R16 เข้า 1 นะครับ แล้วก็ทำการ call initial segment นะครับ แล้วก็ call timer 0 แล้วก็ call timer 1 ครับ แล้วก็ ADI ก็คือเปิด global interrupt นะครับ แล้วทำการ loop ซ้อน loop ไปเรื่อยๆ รอจนกว่าจะเกิด timer ก็ในส่วนของ initial segment นะก็ put R16 ครับ แล้วก็โหลด 0 FF นะครับ ก็ทำการ set เป็น output นะครับ แสดงที่พอร์ตC กับพอร์ต K นะครับ โดยที่พอร์ต C นี้จะทำการแสดงของ7 segment นะครับ ส่วนพอร์ต K จะแสดงในรูปของตำแหน่งครับ แล้วก็pop R16 แล้วก็ return ครับ แล้วก็ในส่วนของ output segment นะครับ ก็ทำการ put R16 ครับ put R put 6นะครับ ก็คือ R17 ครับ แล้วก็ put ZL Z low แล้วก็ Z high นะครับ แล้วก็ high front ครับ front คูณ2 high front เข้า Z high แล้วก็ front คูณ2 low เข้า Z low แล้วก็ add ZL segment แล้วก็โหลด0เข้า R16 นะครับ แล้วก็ ADC R16 เข้า ZH แล้วก็ LPM Z เข้า segment นะครับ แล้วก็แสดงออกที่ port C นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ initial timer 0 นะครับ put R16 ครับ แล้วก็ทำการนำค่าแรกนะครับของเขา T0 คือ 240 โหลดเข้า R16 นะครับในการบ่งบอกว่าจะใช้ตัวของ 1 millisec นะครับ แล้วก็ทำการอันนี้ทำการเป็นnormal mode นะครับ แล้วก็ทำการเปิดตัวของ timer 0 ครับ แล้วก็โหลดค่าของ 0b101 ครับก็คือ prescaler เป็น 1024 นะครับ ของ timer 0 แล้วก็แสดงออกนะครับทำงาน ต่อไป timer 1 ครับ put R16 ครับโหลดเข้า high เข้าที่1 49911 ครับ เข้าสู่ R16 แล้วก็อันนี้เป็นฝั่ง high นะครับ แล้วก็โหลดเข้า timer ฝั่ง low นะครับ แล้วก็เซต0เป็น normal mode นะครับ แล้วก็ TC 1 C R16 แล้วก็ อันนี้เป็นของ A กับ C แล้วก็มีโหลด R16 1 ครับ อันนี้ทำให้ timer ทำงานนะครับ แล้วก็ทำการ prescaler เป็น 1024 นะครับ แล้วก็ทำงานของ timer นะครับ แล้วก็ทำการ Front นะครับ .db อันนี้ก็จะรันแต่ 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะครับ จะรันทั้งหมด 4 ครั้งครับ เพราะว่ามี 4 ตำแหน่ง ก็จะมีตำแหน่งที่ 4 ตำแหน่งที่ 3 ตำแหน่งที่ 2 ตำแหน่งที่ 1 แล้วก็ segment count นะครับ ก็จะ ทั้งหมด ตามนี้นะครับ ไปดูที่ output หรือที่บอร์ด L บอร์ด 7 segment กันบ้างนะครับ แล้วผมจะเพิ่มความเร็วนะครับ อันนี้ผมจะเพิ่มความเร็วนะครับ ผมปรับให้เขาที่ 1 เป็น 65,500 นะครับ แล้วก็ทำการ to นะครับ แล้วก็ เราก็ถ้าพอปรับไอตัวของ เขา timer 1ไม่เป็นค่าที่มากขึ้นนะครับ ค่าใกล้เคียงค่ามากสุดก็จะทำให้ค่าเกิดการรันค่าที่เร็วขึ้นนะครับ ก็จะได้เห็นว่าค่าเนี่ยมีค่า รันเข้าใกล้ 9,999 นะครับ อันนี้ผมจะแสดงให้เห็นว่ารันได้ถึงหลักที่ 4 นะครับ นี่ครับขึ้นหลักพันแล้วนะครับ อันนี้ก็ถือว่าโค้ดทำงานได้ปกตินะครับ ส่วนไอตัวสุดท้ายนี่ LED ไม่ค่อยปก LED มีความผิดปกตินะครับ